อ่าอยาก ให้ปรับราคาวัวให้ขึ้นกว่านี้สักนิดนึงเพื่อที่เกษตรกรจะได้อยู่อยู่ได้ไงรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างต่ำมากอะ
ครับผม
<laughs> ราคาข้าวต่ำไม่พอราคาวัวมาต่ำอีกเกษตรกรก็อยู่ยากขึ้นอะ
ครับ
มีแต่หนี้มีแต่สินลูกลูกหลานที่อยู่จากเออที่อยู่ที่อยู่กรุงเทพก็บั้นปลายชีวิตก็ต้องกลับมาอยู่บ้านก็ถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็อยู่ยากอ่ะ
ลำบาก ครับผม
ไอ้หนี้สินก็ยิ่งเนี่ยพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ขายวัวสองตัวที่แล้วเป็นไงครับ
อ่าหายไปกว่าครึ่ง
หายไปกว่าครึ่ง
ไม่ใช่ครึ่งนะกว่าครึ่ง
กว่าครึ่งใช่ไหม
ครับผม ซื้อมาหมื่นสามขายขายได้หกพัน
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ชื่อตั้มนะครับ
ครับผม ตรงนี้บ้านอะไรครับ
<laughs> ชื่อบ้านสำโรง
บ้านสำโรง
ใช่ตำบลนาดี
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อำเภอเมือง
มีวัวกี่ตัวครับตอนนี้
ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวนะครับผม แต่ผมสังเกตดูว่าวัวก็สวยดีนะครับผม
ครับ
นี่บราห์มันชาโลเล่ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ
นี่อันนี้ลูกสาวราเบน
อันนี้ลูกสาวราเบน
ครับ
เน้นผสมเทียมใช่ไหมครับที่นี่
อ่า แล้วขึ้นอยู่กับอ่าแม่พันธุ์ครับ
ครับผม
ถ้าแม่พันธุ์ตัวเล็กก็จะเน้นผสมสด
เลี้ยงวัวมานานยังครับ
ผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ปีเดียวเอง
อ๋อ ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับ
ทำงานอยู่สมุทรปราการครับทำโรงงานครับทำบริษัท
อ๋อทำโรงงาน
ครับผม
ครับผม กลับบ้านมาเลี้ยงวัว
ครับ <laughs> ที่บ้านไม่มีคนดูแลครับแม่อยู่คนเดียวก็
ครับ
ไหนจะไร่จะนาอีกก็เลยต้องกลับมาช่วยดูแลที่บ้าน
อันนี้คือเป็นวัวของเราเลยไหมหรือว่า
ใช่ครับวัวของเราเอง
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนใครดูให้ครับ
อ่าแม่แม่จะเป็นคนดู
ครับผม
เมื่อก่อนเลี้ยงประมาณสองสามตัว
อ๋อ
ครับมีแต่แม่พันธุ์
ครับ
ทีนี้ผสมไปผสมมามันก็เยอะมันล้นมือ
เยอะ
ก็เลยต้องกลับมาช่วยแกดูแล
คนทางบ้านเลี้ยงไม่ไหว
ใช่ครับแกอยู่คนเดียวพ่อก็เสียตั้งแต่พ่อเสียไปก็แกอยู่คนเดียว
วันนี้ต้องขออภัยนะครับผม รบกวนกระทันหันเลยนะครับผม
ได้ครับ
<laughs> กำลังให้หญ้าวัวอยู่เลยครับผม
ครับผม
ผมก็เข้ามาสอบถามแป๊บหนึ่งก็ขอถ่ายคลิปเลย <laughs> นี่ อันนี้เป็นหญ้าปลูกหรือว่าหญ้าคะนา
อ่าหญ้าตามมันขึ้นเองครับธรรมชาติครับ
อ๋อ หญ้าธรรมชาติ
หญ้าปลูกอ่าจะมีอยู่ฝั่งโน้นอีกประมาณสองสามตัวที่ฟาร์ม
อ๋อ มีฟาร์มอยู่ฝั่งนู้นอีก
ครับแบบที่มองไปก็เห็น
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นู่นอยู่ไกลๆนู่นเลยครับผม
ครับ
นู่น
ฝั่งโน้นจะปลูกหญ้าแล้วก็ทำ อ่าปลูกพวกพืชผักผลไม้ หลายอย่างอยู่ <laughs> เอาพวก อ่าฝรั่งพวกพุทราพวกมะพร้าว
ครับ
แล้วก็ปลูกหญ้า
นี่ครับผม วิธีบ้านๆนะครับผมคอกวัวบ้าน
บาน
ๆนี่ เป็นไงครับเลี้ยงวัว
ก็ มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งก็แต่มันก็เหนื่อยอย่างหนึ่ง <laughs> มันก็มีความสุขแบบมันสบายใจมาอยู่บ้าน
ครับผม หลักๆแล้วเลี้ยงด้วยอะไรบ้างครับที่นี่
อ่าหญ้าฟางแล้วก็ จะมีพวกหัวหารบ้าง หั่นต้นกงต้นกล้วยใส่สม
ครับผม
ใช่
ช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรปล่อยวัวด้วยไหมครับ
ใช่ใช่จะปล่อยเอาไปผูกบ้างหรือก็เอาจะไปไฟ
อ๋อปล่อยวัว ลวดสนาม
ใช่ครับ
อ่า
ประมาณสิบกว่าไร่
อันนี้เป็นคู่แม่ลูก
แม่ลูก
ครับผม
รอหย่านม
ลูกชาโลเล่นะครับผม
ลูก
ทับตัวนะครับผม
ครับ
โอ้จ่ายลูกสวยเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ไอ้ตัวผู้เอ่อนั่นพี่สาวเขา
พี่สาวเขาจะอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
อ๋อ แยกอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นก็เป็นพี่สาวของอิราเบน
อ๋อ ตัวนั้นเป็นพี่สาวของราเบนตัวนี้นะครับผม
ครับพ่อมันไม่พอ ก็เลยต้องเอาไปไว้ฝั่งนู้นด้วย
อืม
ประมาณสองตัว
เนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
อ่าไม่ถึงไร่ครับ
ไม่ถึงไร่
ประมาณสามงาน
ครับผม
น่าจะประมาณสามงาน
ปลูกหญ้าอะไรไว้ครับ
อ่ารูซี่
อ๋อ รูซี่
อ่า เนเปีย
ครับ
แล้วก็พวก อ่าอะไรนะคาราฟาวบราซิลอะพันธุ์บราซิล
ปลูกไว้เยอะไหมครับ
ก็ ก็เกือบไม่ไม่ถึงไร่อ่ะ
ไม่ถึงไร่ใช่ไหม
ครับมันก็ตรงไหนว่างเราก็ปลูกปลูกปลูกไว้เลย
อืม ครับ
ดีกว่าทิ้งพื้นที่ว่างเปล่า
เดี๋ยวผมไปดูโรงฟางนี่ฝั่งนี้
ใกล้หมดละไม่พอ
ไกลหมดแล้วด้วย ปีนี้เก็บไว้กี่ก้อนครับ
<laughs> ประมาณ เจ็ดร้อยก้อนอ่ะ
เจ็ดร้อยก้อน
ใช่
ไม่พอ
เกือบไม่แต่อาจจะพออยู่แต่ว่าก็เกือบเกือบอ่ะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่า ยังโชคดีปีนี้น้ำไม่ท่วม
ครับ
ไม่เหมือนปีที่แล้วน้ำท่วมทีนี้ให้แต่ฟางฟางฟางอย่างเดียวไม่มีหญ้า
ครับ
มันก็เลยเปลืองมันก็เลยหมดเร็ว
ได้วางแผนไหมครับก่อนที่จะมาเลี้ยงวัว ตอนที่ทำงานประจำอยู่
อ๋อใช่ครับคือยังไงก็ต้อง กลับมาก็ต้องทำนาบ้าง อ่ะเลี้ยงวัวบ้างเราก็ต้องแบบเตรียมทุกอย่างไว้ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
ยังไงเราก็ต้องกลับมาบ้านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ไม่ช้าก็เร็วอ่ะแต่พอดีมันกระทันหันเกินมันเร็วเร็วเกินไปก็เลยแบบเตรียมไม่ทัน
อาจจะเร็วเกินไปนิดหน่อย
ใช่
อ่า เดี๋ยวผมไปดูแม่วัวฝั่งนู้น อันนี้เป็นแม่ลูกเหรอครับด้วย
แม่อ่าเนี่ยลูกเขา
อ๋อ ลูกเขาจะอยู่ข้างนอกนะครับผม
บราหมัน
เป็นบาร์มัน
ครับเหมือนจะ เหมือนจะไม่สบายด้วยก็รอหมอมาฉีดอยู่
อ๋อ เหมือนจะไม่สบาย เหมือนจะเป็นลัมปีใช่ไหม
ใช่แดงสุรินทร์
อ๋อ ผสมแดงสุรินทร์
ครับอยู่รู้สึกว่าหยุดตั้งใจนะน้ำเชื้อ
ครับผม
ใช่
อ่า ดูดีฟาร์ม
ใช่ใช่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักไงแบบอ๋อแต่ดูแต่สังเกตตามใบอย่างเดียวใบหลอดอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
ก็เลยว่าไม่ค่อยรู้จักว่าหนูพมีพ่อพันธุ์แบบไหนมั่ง
แล้วเพื่อนเพนี่เคยเลี้ยงวัวมาแต่ก่อนไหม
เอ่อ ก็แทบจะไม่นะเคยมีควายอยู่ตัวสองตัวแต่ส่วนใหญ่จะพ่อกับแม่จะเลี้ยงคือเราเรียนจบปุ๊บเราก็ไปทำงานเลย
ครับ อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แบบอยู่ช่วยพ่อแม่เท่าไหร่
ครับผม
ก็เรียนเรียนจบก็มหกก็ขึ้นไปทำงานเลย
อืม
ที่เหลือก็พ่อแม่จัดการกันเอง
มีลูกกี่คนแล้วครับเนี่ย
<laughs> อ๋อยังครับ
ยังไม่มีลูก
ครับ
นั่นแฟนมาหรือเปล่า
แต่มีแฟนแล้ว อ๋อใช่
<laughs> โอเค
<laughs> แฟนมาแล้ว
ครับผม ช่วยกันเลี้ยงสองคน
ครับเออสุดหลักๆจะเป็นผมแม่บ้านเขาจะอาศัยทำกับข้าวมั่งอะไรมั่งอย่างเกี่ยวหญ้าไว้อะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เขาก็จะมาช่วยขนช่วย หอบช่วยอะไรเงี้ย
โอ้คุยเก่งมากเลย
ครับ
ฝั่งนี้เป็นแม่ลูกเหมือนกัน
อ่าอันนี้ลูกลูกเขา
อ๋อ ลูกเขาจะอยู่ตัวนี้
ตัวใช่ใช่อันนี้ทับตัว
โอ้ส่วนมากจะเป็นเล่เนาะ
ครับครับเพิ่งมีบราหมันตัวเนี้ย
ครับผม
ครับพี่ชายเขาก็เพิ่งขายออกไปละ
ทำไมถึงชอบสายพันธุ์ชาโลเล่ครับ
เออมันมันเลี้ยงง่ายกินกินเก่งแล้วแบบ มันรู้สึกว่ามันทนต่อโรคกว่านะ
อ๋อทนต่อโรคกว่าใช่ไหม
สังเกตดูเลี้ยงเลี้ยงมีบราหมันมาหลายตัวแล้วส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นโรคเยอะกว่าโดยเฉพาะบราหมันแดงเนี่ย
ครับ ครับผม
เขาก็ ผมก็พยายามสังเกตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ครับ
อาจจะเป็นแบบลัมปีมั่งปากเท้าเปื่อยมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่แบบเราก็ชอบอะบางทีเราก็อยากได้ก็ผสมไปก่อน
สวัสดีครับ เนี่ยสวัสดีครับผมนี่
<laughs> อันนี้แฟน
อันนี้ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสำลีใสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ช่วยกันเลี้ยงวัว
ใช่ค่ะเลี้ยงวัวแล้วก็มีทำขนมเนียลขายด้วย
ทำขนมเนียล
จ้ามีเป็น
ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
ก็ขนมเนียลเนี่ยแหละค่ะภาษาไทยก็ขนมเนียลแหละขนมพื้นบ้านพื้นบ้าน
ขนมกะลานะ
ขนมพื้นบ้านเรา
ขนมกะลาบ้านเรานะอ่า
อ๋อขนมกะลา
ใช่เป็นก็เลี้ยงวัวด้วยเอ่อทำตามออเดอร์อย่างเงี้ย
เสียดายมาไม่ทันเมื่อวาน
ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับผมขายดีไหม
ก็เรื่อยๆค่ะขายดีค่ะก็ออเดอร์มาเรื่อยๆเมื่อวานก็สอง ก็ขายได้สองร้อยกว่าก้อน
อู้
อืม
เยอะนะเนี่ย
ก้อนละสิบบาทก็สองพันกว่าจ้ะ
ก้อนละสิบบาท โอ้โหวันหนึ่งนะครับผม
จ้ะก็ วันไหนมีงานน่ะเนาะเขาสั่งเป็นออเดอร์
ครับ อ๋อเขาเรียกอะไรขนมเนียล
ค่ะ ขนมเนียลจ้ะขนมพื้นบ้าน
ภาษาไทยขนมกะลา
ใช่ขนมกะลา
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้ผมไม่รู้จักจริงนะ
ค่ะแต่ คนพื้นบ้านรู้จัก
<laughs> ครับผม
จ้ะเป็นขนมสุรินทร์น่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ นี่
ถ้าไม่รู้จักก็ลองติดต่อลองลองมาหาซื้อได้บ้าง
ครับผม
<laughs> ขนมเนียล
ขนมเนียลใช่ไหม
ใช่เคยออกเคยออกทีวีอยู่ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์ห้าห้า ศูนย์สองแปดศูนย์ครับ
โอเคเบอร์ผมจะฝากไว้ใต้คลิปนะครับผมท่านใดสนใจครับผมโทรสอบถามได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
ขนมเนียล
ขนมเนียลขนม
เคยออกทีวีด้วย
ใช่ขนมพื้นบ้านของเมืองสุรินทร์
ใช่
ออกทีวีช่องอะไรครับ
อ่าช่อง พี พี ที วี
โอ้โหนานยังครับ
ก็ประมาณช่วงโควิดใหม่ๆอ่ะ
อ๋อช่วงโควิดใหม่ๆ
ครับประมาณปีหกสาม
เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็ ขายดีปีที่แล้วก็ไปขายที่ตลาดเทศบาล
ครับ
ตรงเทศบาล
ทำไมถึงมีทีวีติดต่อมาครับตอนนั้น
อ่าอันนี้คือสืบทอดมาจากแม่ครับ
โอ้
มามาจากตายายแล้วก็สืบทอดมาจากถึงคุณแม่แล้วก็มารุ่นลูกรุ่นหลานต่อ
ครับ แต่วันนี้คือของขายหมดแล้ว
ใช่
เสียดายไม่ได้เห็นนะครับผม
<laughs> ใช่ทำมาเมื่อวานเนี่ยทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่เขามีงานด้วยไงเขาก็เลยแบบคล้ายๆเหมาไปเลยให้ทำไปเลย
ครับ อ๋อเหมาไปเลยทีเดียว
ครับ
อ่า คนเลี้ยงวัวครับผมเนี่ย เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะผม
ครับผม เป็นเจ้านายตัวเอง
<laughs> ครับ
ครับ
เอ
อืม
หลักๆก็แบบนี้แหละครับผม
ครับทั้งวัน
ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
<laughs> ผมอยู่อำเภอเมืองครับ
อ๋ออยู่
อยู่บ้านราม
อ๋อรามแฟนก็อยู่เมืองทีน
เอาอยู่เมืองที่แปลว่ารู้จักบ้านรามเลยทั้งนั้น
ครับ ทางผ่านนะใช่ไหม
ใกล้กันเลย
ใช่ใช่
ครับ
ทางผ่านคนติดต่อมาหลายเจ้าแล้วแต่ไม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 ่ได้ปล่อย
ตัวนี้นะ ไม่อยากขายใช่ไหม
ครับบางคนเขาติดต่อไว้ตั้งแต่แบบคลอดใหม่ๆเลย
นี่ โอ้โหครับผม
ครับเขาบอกว่าถ้าแปดเดือนก็จะให้สักหมื่นหนึ่งสองหมื่นบ้างแล้วแต่เขา
อ๋อ
แต่เราเห็นว่ามันเป็นตัวเมียเราก็อยากได้เป็นแม่พันธุ์
ครับผมอยากเก็บเป็นแม่บล็อก
ครับผม
อ่า
เก็บไว้เพราะว่า ผสมน้ำเชื้อมันค่อนข้างแพงนิดนึงพวกพวกพวก
ครับผมลาเบน
ครับสองพันห้าสองพันสองพันห้าขึ้น
ครับผมก็ต้องคุยกันตรงๆว่าน้ำเชื้อค่อนข้างแพง
ครับผม
กว่าจะได้แต่ละตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วย
ใช่
กว่าจะท้องกว่าจะคลอดนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่กวนละ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
รบกวนด้วยความบังเอิญเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ